สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Louisch 1234 นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเกม Roblox Blox Fruits นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนไป New World นะครับผม ก็คนที่จะไป New World ใน Blox Fruits ได้ต้องมีเลเวลอย่างน้อย 700 นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมให้ทำเป็น 699 เรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นครับผม เดี๋ยวผมจะไปเช็คให้ดูก่อนครับว่า 699 อ่ะ ไม่สามารถไปได้ คุณจะไม่สามารถไปในเลเวล 699 ได้ ก่อนอื่นคุณต้องขับเรือหรือว่าบินหรือว่าอะไรก็ตามไปที่คุกก่อนนะครับผม ผมขอใช้เวลาเดินทางสักแป๊บนะครับผม ก็คุกอยู่ตรงไหนนะลืม ผมเซอร์เองฮะ ผมเดินออกจากคุกเฉยเลย <laughs> นี่ครับผม ตอนที่คุณฟาร์มอยู่ที่ Water 7 ตรง Fountain City ครับ ตรงนี้ฮะ เสร็จปุ๊บคุณมาทางนี้เลยนะฮะ อย่าโง่เหมือนผม <laughs> ผมลืมไปว่ามันอยู่ทางนี้ ก็มองทางโน้นสักยาวจะบ้า ก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมจะทำการคุยกับกัปตันให้ดูก่อนนะผม เราต้องคุยกับกัปตันหรืออะไรเนี่ย ที่อยู่ตรงเนี้ยตรง Mystic อะ MISC ฮะ แป๊บนึงเห็นตรงนี้ไหมฮะ ผมจะลองคุยให้ดูก่อนนะฮะ ปึ๊บ talk you must level 700 to speak to me เห็นไหมฮะ ก็ level 700 ก่อน ซึ่งผมเชื่อว่าผมทำได้ ซึ่งตอนนี้วอร์เดนไม่เกิดจะบ้า ไม่มีใครเกิดเลยเหรอ เกิดหน่อยนะ เกิดหน่อย เกิดหน่อยนะ เกิดเถอะนะ เกิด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 ยังไม่เกิดอะทำไมดีครับท่านผู้ชม พอดีเลย โอเค 175ชิวๆอยู่แล้ว ง่ายกว่าตีตรงฟอลเทนเยอะ รอแบบปึ๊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 บนี่ครับผมเดานะฮะ โมชิโมชิ ขยายผมรีวิวคอมเมนต์เลยฮะผม โอเค ผมได้ทำการฆ่าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า 500,000 มันยังไม่ได้อะครับท่านผู้ชม ผมต้องการอีก 200,000 อะซึ่งผมต้องฆ่า Warden อีกตัวหนึ่งแล้วงั้นเราลองรอชี Warden เกิดดีกว่านะฮะ คุณสามารถกอไปได้นะผม น่าจะประมาณนาที2นาที แต่คงไม่ถึงหรอก ชี Warden ก็จะเกิดหลัง Warden สักแป๊บหนึ่ง Chief Warden รู้สึกว่าจะให้600,000นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะ ตรงหีบตรงคุกมันก็จะมีตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงทองตรงเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งเก็บไป แล้วมันก็จะมีอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย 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 เห็นปะ นี่เป็นหีบเพชรนะครับผม มีทองเหล็กเพชร เพชรอันนี้ผมได้ถึง 2,000 เลย ซึ่งใครที่กำลังเก็บเบงอยู่ตรงคุกก็ได้เหมือนกันนะครับผม หรือว่า จะไปตรง ตรงนู้นอะ ตรงสกายเปีย สกายเพีย จะเพียแล้วเนี่ย <laughs> สกายเพียนะครับผม ก็ไปได้ สกายเพียข้างบน ไม่สุดอะข้างบนที่ไว้จะปรับพอยอันแรกอะ ตรงสกายเพียนั้นก็สามารถ ไปได้ครับผม มันจะมีเก็บ หีบอยู่ หรือว่าตรงสกายเปียข้างบนสุด มันตรงที่มันเป็นขึ้นมาเดี๋ยวผม ค่อยพาไปดู เดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกจุดหีบอีกทีนะผม ก็หวังว่า ผมจะลองรับ quest Chief Warden รอไว้แล้วกัน ซึ่งมันเป็นเซิร์ฟ VIP ของผม ผมก็ เพิ่งจะเข้ามา มันก็เลยต้องนับเวลาสักหน่อย ก็ใช้เวลาอยู่นะ ผมเพิ่งรู้ว่า Chief Warden มันเกิดช้าขนาดนี้ น่าจะรีทุกตัวให้ผมสักหน่อยนะ ผมไม่มี Robux อะ ไม่งั้นผมจะนกเกิดทุกตัวเลย ผมมีแค่4 Robux ใครก็ได้สนับสนุนผมหน่อย ผมเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ที่ทำคลิปเมื่อปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำมานาน อันนี้งั้นผมจะระหว่างก่อนผมจะรีวิว Saber รอกันนะฮะ Saber เป็นหีบที่เป็นดาบที่เอามาจากแชงนะครับผม หรือเรียกว่าแซงคูนั่นเอง skill อันนี้ของผมเป็น V2 อะนะ อันนี้คือเดรัสเพราะผมมีค่าหัวถึงล้านหนึ่งแล้ว ถ้ามีค่าหัวถึง1ล้าน จะได้ Saber V2 นะครับผมหรือล้านเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้ ถ้าแรกเดกิ้งรัดจะทำแบบนี้ครับผมทำการเหมือนพุ่งไปข้างหน้า แต่เมื่อกี้มันเห็นแอนิเมชันหรือเปล่า แป๊บหนึ่ง สังเกตที่ต้นไม้ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ปุ๊บ มันเอ๊ะ ไม่พุ่งแล้วเหรอ ไม่รู้นะครับผม ปกติผมพุ่งนะ ต่อไปเป็น Triple Slash มันจะเป็นตอน V1 ก็จะเป็นเหมือน Triple Slash ที่เป็น3ทางอย่างนั้นน่ะ แต่อันนี้จะเป็นแบบนี้ครับผม V2 งั้นต่อไปก็รีวิว โอเค <coughs> ใครที่งงว่า เฮ้ย ทำไมกดเลข2แล้วเป็นแชทขึ้น ให้นี่นะ เป็นภาษาไทยอยู่นะ ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ แชทจะไม่ขึ้นนะผม ผมกดเลข2 Skill แรกของดอนนะผมก็จะทำการโบกมือทักทาย เอ้ย ไม่ใช่ ทำการยิงไปนะผม skill ที่ต่อก็จะทำการม้วนมัดม้วนม้วนหมุนหมุนโมจิ เหมือนเชือกคาวบอยเลย พอเราชี้ไปตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นนะครับผม ก็รู้สึกว่าไกลอยู่นะ ส่วน skill ที่3กดตัว C ก็จะม้วนอย่างเงี้ยครับผม Warden เกิดแล้วผมเอา Warden แล้วกันนะ ที่ Warden เกิดโคตรยากเลย เดี๋ยวผมทำการรีวิวใน New World แล้วกัน Warden Warden บ้า ไม่ต้องมา เปบ เปบ ส่วน skill ที่ มันจะทำอย่างนี้นะผม ปึ๊บ โยน ปึ๊บ พอดีผมไม่แน่ใจว่าบังคับได้ไหมนะ ส่วน skill ที่1ก็แบบนี้ก็จะเหมือนการพุ่งไป โดนคนก็พุ่งเหมือนกันนะ ส่วน skill สุดท้าย อย่างที่ผมใช้ไปตอนแรกๆนะฮะ กดตัว V ครับผม ค้างไว้นะครับผม มันจะทุบอย่างนี้ครับผม ซึ่ง Blox Fruits stat เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ จะเด็ดไหม ปึ๊บ เด็ด โอเค ผมได้เลเวล700 เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือ stat ผมนะครับผม นี่เลย แป๊บนึงนะ แล้วก็มาคุยกับนี่ Mystic Detective ก็ท้อครับผม เขาจะให้ key มา Don Swan has escaped ครับผม We need help tracking him down before he take over the world. My latest intel says he is hiding out with the I Admiral at the Frozen Village. Take the key and track him down. เขาให้ไปฆ่า I Admiral นะครับผม ซึ่งเราต้องไปที่เกาะน้ำแข็งครับผม เดี๋ยวผมปิดฮาคิสังเกตแป๊บนึง จะมีMagma Admiral อยู่ตรงนี้ แต่ I Admiral อยู่ตรงเยตินะครับผม น่าจะเป็นตรงนี้ใช่ไงใช่เลยใช่เลย ซึ่งผมแนะนำให้นี่ครับผมจะได้ key มา ซึ่งทำได้ดีเลยทีเดียว โอเค key จุ่มข้างล่างเลยฮะ โอเค มา มาเลยก่อนอื่นผมจะ spawn point ก่อนนะสู้เขาไม่ได้ จะตายแล้วแบบไปเกิดนู่นไม่เอาโอเค ผมใส่ black cape ก่อน ให้เรามาที่ถ้ำฮาคินะครับผม ถ้ำฮาคิอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับผม นี่ มันจะมีตรง scammer ถามว่า scammer ยังไง Hi bro can I have 97 Robux? โอเคให้ แล้วเขาก็บอกเขา scam แบบเหมือนกาก โอเค แล้วก็ได้ทำไป นี่ตรงนี้ครับผมที่ซื้อฮาคิ โอ้ย ตื่นเต้น <laughs> ผมเป็นเผ่ามิงนะกระโดดสูงหน่อย ซึ่งถ้าเปิดฮาคิสังเกตจะเห็นนี่ครับผม ปึ๊บ ซึ่งผมว่ามันยากพอสมควรเลยนะ อ้าว บางเอียป้องกัน ไอ้บางเอียงโง่ ออกมานี่ นี่ไอแอปไมเคิลบอสซึ่งผมว่าสู้ยากนะ ผมจะทำการสู้ไป บูให้ท่านผู้ชมดูเลย ซึ่งผมไม่รู้ skill ของมันโอ้โอ้โอ้ยมันแข็งผมโอ้โห ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย เอานี่ไปกิน 39.6 โอ้ยเยอะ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  ซึ่งต้องมี step ในการสู้กับมันหน่อย ฮึบฮึบ เด็ดงี้งัด อุ้ยมันมีฮาคิ มันเป็น นี่นี่หว่าโกเกีย ซึ่งเราต้องคอยกับ skill ของมันนะซึ่งมันจะอยู่ stun อย่างนี้โอ้ยผมตี700เพิ่งรู้นะเนี่ย อ้าวหายหายหายโอ้โหหายไปข้างล่างเลยครับผม ปุ๊บโอเคเอ้ย โดนเลย เดี๋ยวก่อนผมหามันไม่เจอ โอเคงั้นผมก็จะเล่นงานมันแบบนี้แหละเอ๊ะมันอยู่ข้างนอกหรือเปล่า ไปดูดิ ก็ไม่อะ อ้าว เฮ้ยหิว โอ้ตาบ้า อ้าว อ้าวสวยเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บผมต้องข้ามอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ยตอดตอดตอดเพื่อนไกลมา แป๊บนึง แป๊บนึงนะกูอัดคลิปอยู่ โอเค ปึ๊บผม โอเค โอเค โอเคเดี๋ยวผมออกเกมแล้วเข้าใหม่ โอเคทำการเข้าใหม่ โอเคผมรอเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะครับผม ผมก็มาเกิดตรงนี้ หวังว่ามันจะเปิดอยู่คือผมไม่ต้องไปคุยใหม่นะ โอเค เขาไปเกิดไหนอะวะไอแอปใหม่อะ ทำไงอะเฮ้ยให้ผมจะไปนิวโวยังไงอะ ทำไมค่าหัวผมขึ้นอะ ผมค่าโน่นไงจำได้อะ โอ้ งั้นรอชมคลิปต่อไปนะผม